ถ้าเราน้อมเข้ามาหาตัวเองแล้วเราก็จะ รู้ด้วยตัวเอง ว่า ความทุกข์มันเกิดจากอะไรความพ้นทุกข์มันเกิดจากอะไรมันจะรู้6ประการ สวากขาโตภควตาธัมโมนะธรรมที่พระเจ้าแสดงไว้นี่แล้ว สันทิฏฐิโกเห็นตามได้อากาลิโกไม่จำกัด ด้วยเวลา อะไรชักลืม นะแก่แล้ว จำได้แวบๆ เอหิปัสสิโก เป็นธรรมะท้าพิสูจน์ ไม่ใช่ธรรมะขอร้องให้เชื่อ ธรรมะของพระพุทธเจ้านะไม่ได้อ้อนวอนว่าจงเชื่อเถิดจงศรัทธาแล้วเชื่อเถิด ชาวพุทธเราไม่โง่อย่างนั้น ธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นธรรมะที่ห้าวหาญ ไม่กลัวการพิสูจน์นะ ท้าทายให้พิสูจน์ บอกว่าลองมาดูเถิดนะ ลองมาดูด้วยตัวเองว่าจริงหรือไม่จริงไม่ต้องเชื่อ อย่างเราลองมาภาวนานะเราก็จะเห็นด้วยตัวเราเองอะ ไม่ต้องเชื่อเลยว่า ถ้าตัณหาเกิดทีไรความทุกข์ก็เกิดทุกทีนะไม่ต้องเชื่อ แต่มันจะเห็นด้วยตัวเอง แล้ววิธีที่เราจะเห็นได้นะโอปนยิโกน้อมเข้าหาตัวเอง มาเรียนรู้อยู่ที่ตัวเองนะเรียนรู้ที่กายที่ใจนะกรรมฐานนะไม่เรียนเกินกายเกินใจออกไปแล้ว วนเวียนเรียนอยู่ที่กายที่ใจนี่แหละ ถนัดรู้กายก่อนก็รู้ไป ถนัดรู้จิตก่อนก็รู้ไป ไม่เป็นไรแล้วแต่ทางใครทางมัน สุดท้ายก็จะมาที่ปัจจตังเวทิตโพยิยูหิ วิญญูชนรู้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องถามใคร ส่วนมากชอบมาถามนะ ที่ภาวนาเนี้ยได้โสดาหรือยัง โอ้ยตัวเองยังไม่รู้อีกเหรอ วิธีจะดูว่าตัวเองได้ธรรมะขั้นไหนนะไม่ต้องไปถามใครเขาให้ดูกิเลสตัวเอง วัดใจตัวเอง ใจของเราตอนเนี้ย พ้นจากกิเลสตัวไหนบ้างนะ ยังพ้นจากกิเลสหรือยัง ละกิเลสตัวไหนได้เด็ดขาดแล้ว กิเลสตัวไหนยังเหลืออยู่นะกิเลสบางตัวที่ว่าละได้ละได้ก็ดูอีกเด็ดขาดจริงหรือเปล่า วัดใจ เวลาเราวัดความก้าวหน้าของการปฏิบัตินะไม่ได้วัดที่อื่นหรอก เราวัดใจของเราเองนะ ว่ายังมีกิเลสอยู่สักเท่าไหร่ อย่างหลวงพ่อภาวนานะ ก่อนนี้ หลวงปู่ยังอยู่หลวงปู่ดูล หลวงพ่อภาวนาหลวงพ่อรู้เลยนะกิเลส ของเรา